สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี มะยูสคาร์นะครับวันนี้ก็กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะมะยูสคาร์นะครับ คิดจะซื้อรถยนต์มือสองคิดถึงผมนะฮะมะยูสคาร์นะฮะวันนี้นะฮะมีรถครอบครัวเข้ามาใหม่อีกแล้วนะฮะด้านหน้าผมนี่เลยนะครับ ก็คือเจ้าตัว Mitsubishi Pajero Sport นะฮะ สองจุดห้า จี ที นะฮะเกียร์ออโต้ขับสอง ปี สองพันสิบสี่จุดสิบห้า นั่นเองนะครับ ได้เป็นสีเทาด้วยนะคันนี้ราคาแบบเบาๆเลยนะครับนะจะซื้อสดจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลยนะครับ ราคานะตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าเครดิตดีนะสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นนิดๆนะฮะนี่เลยนะครับศูนย์บาทได้เลยลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ที่ไหนในประเทศไทยนะเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเลยก่อนที่เราจะไปชมในส่วนตัวรายละเอียดของเจ้าตัว Pajero Sport คันนี้ รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้ด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเจ้าตัว Pajero คันนี้นะครับน่าสนใจยังไงนะครับผมตามมาครับผมคันนี้นะฮะก็ในส่วนตัวไฟหน้าของเขานะครับให้มาเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนส์นะครับ อ่าโคมไฟใสๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มากับ กระจังหน้าสีโครเมียมนะฮะมีโลโก้มิตซูบิชิอยู่ตรงกลาง มีไฟตัดหมอกคู่หน้า มีในส่วนตัวที่ล้างโคมไฟมาให้นะฮะตัวรถเดิมๆไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆทั้งสิ้นนะฮะรับประกันเลยได้เลยนะครับในส่วนตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนตัวล้อยางคันนี้จะได้เป็นยางนะครับยี่ห้อดันล็อกนะฮะนี่เลยนะครับ ยางนะครับปี สองพัน เอยยางขอบ สิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะล้อแม็กนะครับขอบ สิบเจ็ด อย่างนี้เลยนะครับ สวยๆซีรีส์ยาง สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะฮะดิสเบรกด้วย ในส่วนตัวช่วงล่างนะฮะเดิมๆอันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นนะฮะลูกค้าบันไดข้างจะได้เป็นสีบอลตัดกับสีดำด้านนะฮะสวยๆเลยนะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยนะตรงนี้นะครับ กระจกต่างๆรถคันนี้นะครับเป็นของทหารนะกองทัพเรือนะฮะกระจกต่างๆก็จะมีรอยลายน้ำเป็นมิตซูบิชิเลยนะครับ กระจกแท้โรงงานเบ้าเปิดจะเป็นสีโครเมียมนะคิ้วรีดน้ำก็จะเป็นสีโครเมียมนะฮะเบ้าเปิดสีโครเมียมแบบนี้นะครับ สวยๆละเอียดทรงรถนะฮะเดิมๆเลยนะครับ ไม่มีสีผิดเพี้ยนใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะ อ่ะเรามาดูในส่วนตัวด้านท้ายกันนะครับ ในส่วนตัวด้านท้ายคันนี้นะครับ ได้เป็นไฟท้ายแบบหลอดไส้นะดีไซน์ออกมาสวยๆเลยนะครับ อ่านะฮะนี่นะครับ กระจกเออกระจกนะครับ ตัดตัวไล่ฝ้านะครับ แล้วก็มีที่ปัดน้ำฝน ไฟเบรกดวงที่สามมีกล้องถอยหลังนะครับ มีเซ็นเซอร์มาให้นะครับ นี่มีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะครับ สวยๆเลยนะฮะ นี่นะครับ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวมาดูภายในกันนะฮะว่าจะเป็นยังไง ในส่วนตัวภายในนะครับ คันนี้จะได้เป็นเบาะสีดำน็อตเนิร์ดไม่มีขยับเลยตะเข็บเม็ดอาร์ตเดิมๆนะฮะการันตีได้เลยนะฮะรถคันนี้สวยๆเลยใครจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนเลยนะฮะคันนี้นะครับจองจากไฟแนนซ์เพียง หนึ่งพัน บาทนะครับ นี่แล้วก็มีจอมาให้ด้วยนะครับ เบาะสีดำนะครับ อ่านะฮะสวยๆเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันนะครับ เปิดเข้ามานะครับ แผงประตูนะครับ ก็จะเป็นสี two-tone เนี่ยสีดำตัดกับสีเบจนะครับ มีลาย Kevlar มาให้นะครับ นี่นะฮะสวยๆเลยนะครับ กระจกไฟฟ้ามี welcome light นะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์ตต่างๆเดิมๆเบาะหนังสีดำนะฮะ นี่เลยนะครับ แล้วก็มีตัวพรม diamond cut มาให้มีจอมาให้ขนาด แปด เก้า นิ้วนะฮะจอด้านหน้าก็เก้านิ้วนะฮะลูกค้านะครับผมแอร์ราวแล้วนะครับไปดูด้านหน้ากันนะครับ ในส่วนตัวด้านหน้านะคันนี้นะครับนะแผงประตูนะครับเบาะนะครับจะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับน็อตเดินไม่มีขยับเลยนะฮะลูกค้า สวยๆแบบนี้เลยนะฮะ นี่แผงประตูก็จะได้กระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะฮะนี่ลาย Kevlar มีลำโพง tweeter พวงมาลัย multifunction cruise control paddle shift มาให้นะครับ เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูนะครับ คันนี้ไมล์วิ่งอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับ แล้วก็ในส่วนตัวจอจะได้เป็นจอ Android นะฮะรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวต้องรอแป๊บหนึ่งนะฮะ นะครับเกียร์ออโต้นะฮะขับสองแบบนี้ นะสภาพภายในกริบมากเลยนะคันนี้นะครับ ต้องรอสักครู่นะฮะจอนี้คือเป็นจอ Android นะฮะตัวเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยเวอร์ชันสิบนะครับ นะมีสามารถเชื่อมต่อ YouTube นะฮะ Bluetooth นะครับโทรผ่านไอตัวเครื่องเสียงได้เลย แล้วก็กระจกนะจะเป็นตัดแสงแล้วด้วยนะครับ นี่ที่เก็บแว่นตานะครับ ไฟนะครับ มีครบมาให้หมดเลยนะครับ นี่นะครับจอนะครับ อ่าแล้วก็มีกล้องถอยหลังมาให้นะฮะนี่เลยกล้องถอยหลังนะครับผม สวยๆนะครับ นี่นะดู YouTube Netflix Netflix ได้หมดเลยนะฮะลูกค้านะสนใจก็ติดต่อมานะครับ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับมะยูสคานะครับ add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลย หรือว่าจะเข้ามาดูรถตัวจริงนะครับ ที่ ร้านผมก็ได้นะฮะรามอินทราเก้าสิบเปิดบริการทุกวัน เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับ ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคันนี้จะเป็นตัวเครื่องดีเซลขนาด สองจุดห้า ลิตร เป็นตัวเครื่อง ดี ไอ ดี Common Rail นะฮะนี่เลยห้องเครื่องคือยังไม่ได้ปรับสภาพนะ ห้องเครื่องแห้งสนิทเลยนะครับ นี่จะให้ดูแบบชัดๆนะครับน็อตเนิร์ดไม่มีขยับคาหน้าเดิมๆนะฮะ นี่เลยนะฮะ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดให้ใหม่นะฮะก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะฮะรุ่นนี้อยู่ผมแนะนำเลยกับเจ้าตัว Mitsubishi Pajero Sport คันนี้ราคาเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับก็ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้ด้วยนะฮะเดี๋ยวมาชมว่าคลิปหน้าผมจะพามาชมรถอะไรกันต่อนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ